ทางคนบุญนี่ อย่างสมมติเราทำบุญ ให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนา คนบุญที่ประกอบอย่างเงี้ยอย่างต่ำ ก็ไปสวรรค์หกจาตุมหาราชิกายามา ดาวดึงส์ดุสิตนิมมานรดี พระนิมิตสวัสดี นี่สุดทางของสวรรค์สักขังโลกัง คือโลกแห่งสวรรค์ไปสุดที่นี่หมายถึงว่า เราจะให้ทานที่สุดอย่างสมมติตอนนี้เราสละออก ฝ่ายนรกนี่ไม่สละจะเอามีพวกจะเอา พวกจะเอานี่ก็คือพวกที่ไปอบายจะเอาจาก ทุกสิ่งในโลกอย่างสมมติ ที่คนมันทำนี่แหละโจรปล้นก็เอา ขี้โกงเขาก็โลภทรัพย์เอาของเอาทรัพย์ของเขา อย่างนี้เรียกว่าเอา แล้วไอ้จิตที่เอาเนี่ยมันไม่มันไม่เบาหรอกมันหนัก มันเป็นจิตที่หนักมันเป็นหน่วงเอาไว้อุปทานที่ยึดนั่นแหละ ทีนี้ จิตหนักเนี่ยเวลามันทำบาปทำกรรมแล้ว มันได้รับผลของบาปของกรรมนั้นแล้วไม่มีความสุขหรอกไปชดใช้กรรมนี่ยาวนานต่างกัน อย่างจาตุมหาราชิกานี่ห้าสิบ ปีบนโลกมนุษย์เท่ากันหนึ่งวันบนสวรรค์จาตุ สองร้อยปี สอง ร้อยปีของโลกมนุษย์ก็แค่สองวันเท่านั้นเอง จบแล้ว ทีนี้เราท่านทั้งหลายลองมานั่งนึกพิจารณาดู ว่าคนสุดทางของคนบาป ก็ไปที่ชั่ว สุดทางของคนบุญ คือสละอย่างการให้ทานเนี่ย สละออกเพื่อไปสุคติ อย่างดีที่สุดก็ไป สุดทางของมันก็คือเหมือนรถไฟจากเหนือจดใต้ก็ไปสุดทางของมันตรง เชียงใหม่ ตรงสุไหงโกลก เหนือกับใต้ก็เท่านั้นแหละ ทีนี้ฝ่ายคนปฏิบัติกรรมฐาน สุดทางของกรรมฐานมีสมถะ ถ้าสมถะก็ไปค้างอยู่ในพรหมโลก ถ้าเจริญวิปัสสนาก็นิพพานได้ แล้วแต่บุญ ทีนี้เรามาพิจารณาถึงการให้ทานเนี่ย รักษาศีลภาวนา คนเรานี่ถ้าไม่สละออกใจมันไม่เบาหรอกโยม ใจคนที่หนักเนี่ย ใจคนที่มีความโลภมันหนักมันจะเอาเนี่ยมันหนัก ความโลภหนักจิตความโกรธหนักจิตความหลงหนักจิต ไม่ใช่ใครทอกที่ทำให้ตัวเองก็คือตัวเองนั่นแหละทำให้ตัวเอง ตนีก็แบกของไว้แบกมากด้วยนะไม่ใช่แบกน้อยๆคนตนีเนี่ยโยมลองคิดดูเถอะไม่ใช่ว่าธรรมดาก็แล้วกัน ขนาดว่าเขาถึงว่าคนโบราณเรียกว่าคนขี้เหนียว เขาไม่ได้พูดเปรียบเปยเอาเอาแบบอย่างอื่นนะเขาว่าขี้เหนียว หมายถึงอุจจาระเหนียวนั่นแหละโยม ไม่คิดพิจารณาแต่ว่าโอ้ คนตนีเนี่ยเหนียวถึงขนาดอุจจาระเหนียวเลยถึงขนาดนั้น ก็แปลว่าไม่ให้นั่นแหละ ทีนี้พุทธเจ้าท่านสอนพระโพธิสัตว์ท่านสอนให้เราออกจาก สิ่งที่เราติดยึดนี่แหละสิ่งที่เราผูกพันนี่แหละจึงได้ชื่อว่าสละออก ถ้าไม่สละออกอย่างสมมติ คนอยู่ในโลกเนี่ย ถ้ามันมีเงินสุดๆมีเป็นแสนล้านโกดตื้ออะไรก็ตาม มันก็เอาจากโลกนี้ไปไม่ได้สักอย่างเพราะว่า พุทธเจ้าท่านว่าเราให้ชีวิตใช้ชีวิตพิจารณาว่า เรามาอยู่ในโลกเนี่ยเหมือนเรามายืมของโลกใช้ เหมือนเรามาเช่าบ้านอยู่ ท่านพูดอย่างนี้ ชีวิตนี้น้อยนักเหมือนน้ำค้างที่ตกลงมาบนยอดหญ้า เช้ามาแดดออก ยอดหญ้านั้น น้ำก็ระเหยไป เหมือนน้ำกลิ้งตกอยู่ในใบบัวใบบอนเสร็จแล้วก็ กลิ้งตกหายไป ชีวิตมันน้อยป่านนั้น ความหมายที่พุทธเจ้าท่านว่าชีวิตนี้น้อยนัก นี่ก็อย่างหนึ่งก็คือมันไม่เกินร้อยนี่แหละ เกินแล้วก็ไม่รู้สึกขนาดนี้ขนาดเก้าสิบ นอนติดเตียงแล้วทำอะไรก็ไม่ได้ นี่แหละน้อยน้อยมาก ถ้าไปเทียบกับสวรรค์นี่อย่างที่ว่าจาตุเนี่ย สองวันบนสวรรค์จาตุเท่าร้อยปีโลกมนุษย์แล้ว นรกก็อย่างเดียวกันร้อยปี ในโลกมนุษย์ก็เท่ากับสองวันท่านอุสุทนรก ก็ประมาณนั่นแหละ มันต่างกันที่ยาวกับสั้นนี่แหละ มนุษย์เรานี่ สั้นนัก แต่ว่าภพภูมิชีวิตภายหลังความตายนี่ยาวนัก พุทธเจ้าท่านรู้ท่านจึงสอนให้เราเนี่ยอย่าไปติดทรัพย์อย่าไปเอาทรัพย์ อย่าได้เป็นคนตนีขี้เหนียว จงเป็นผู้ให้การเป็นผู้ให้เนี่ยญาติโยมทั้งหลาย สุดทางของการให้ เหมือนพระโพธิสัตว์ ทานบารมีชาติสุดท้ายเป็นพระเวสสันดร ท่านก็ต้องสละหมด การเข้ามาสู่พรหมจรรย์นี้ การเข้ามาสู่เพศของนักบวชนี้สมณะนี้ก็คือบวช บวชนี่ไม่มีครอบครัวอนาคาริกะ เป็นผู้ไม่มีเรือน ไม่ได้อยู่ในบ้านในเรือนอาศัยอยู่กับวัด อยู่กับสถานที่ที่เขากำหนดให้ หรือช่วงอยู่ในช่วงในป่าใน ที่บำเพ็ญสมณธรรมเท่านั้นแหละ ทีนี้สมบัติ สมบัติของพระเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรหรอก มีผ้าจีวรหนึ่งผืนผ้าสังกติผ้าสบงอันตราวสกหนึ่งผืน กระบาดหนึ่งลูก เอาไว้ทำไม ผ้าก็เอาไว้ปกป้องหนาวเย็นร้อนอุ่น พุทธเจ้าบัญญัติไว้ให้ บาตรมีไว้อะไรบาตรก็เอาไว้ไปบิณฑบาตขอข้าวจากคนอื่น แค่นี้แหละ นุ่งผ้าเนี่ย สมัยก่อนตอนที่ศาสนาเกิดใหม่พระพุทธเจ้าไปบังสุกุล จากศพนางปุณณทาสี ท่านก็เก็บเอาผ้าจากซากศพมาเย็บมาย้อมมาซักมาตาก จนมาตัดเป็นผ้าจีวร พอนุ่ง ที่แรกนี่ผ้านี่ถ้าจะปะปะกันอยู่ไม่เป็นระเบียบแหละ แต่มาจัดระเบียบตอนที่พุทธเจ้าท่านให้พระอานนท์เป็นผู้ออกแบบ ซึ่งพระอานนท์ก็ไปยืนอยู่บนเขาคิชฌกูฏมอง ทุ่งหญ้าทุ่งนาของชาวมคธเห็นตาคันนาเออออกแบบแบบนี้เอาผ้าเล็กน้อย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 มาปะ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  ให้มันได้สัดส่วนเป็นห้าขันเจ็ดขันเก้าขันสิบเอ็ดขัน อย่างนี้เป็นต้น ตอนที่พุทธเจ้าท่านได้จากศพนางปุณณทาสีนี่ พุทธเจ้าท่าน คงเอาเป็นผืนใหญ่ๆนี่แหละ แต่ท่านมาเย็บเย็บ เย็บเอามาปะ คงไม่ได้จัดระเบียบอย่างพระอานนท์มาจัด ก็เอามาเป็นเครื่องป้องกันไม่ให้ มีอะไรสมบัติของพระก็ไม่มีอะไรเลย นี่เราจะเห็นอย่างเนี้ย จะเห็นตรงเนี้ยว่าสมบัติของพระ ทีนี้ อย่างปัจจุบันนี่ก็อย่างว่าโยมอยากจะให้พระสบายเหมือนโยม บางทีถวายจตุปัจจัย ถวายรถอย่างเงี้ย มี รถไม่ใช่ซื้อถูกๆแพงๆด้วยอันนี้ ถ้าเป็นอาตมาอาตมาก็ว่าเออเอามาทำไม เอาอยู่อย่างนี้ไอ้ที่ รถเก่าที่วัดนี่ก็สิบเจ็ดปีแล้วรถตู้คันนี้ หรือมันก็อยู่ของมันได้มันก็ไปของมันได้ก็แค่ต่างสังขารไปพอให้ช่วยพระเณรไป กิจการนั่นโน่นนี่ก็พอแล้ว ญาติโยมเวลาเขาไปไหนมาไหนเขามารับมาส่งก็ดีแล้ว ก็แค่นี้แหละแต่พูดจริงๆถ้า แค่ถือผ้าบังสุกุลเนี่ย เอาแค่ผ้าบังสุกุลนี่ก็พอใจละ ถ้าพระที่เขาบวชแล้วเขานึกถึงผ้าบังสุกุลอย่างนี้นะ เขาจะไม่ลืมตัวหรอกโยม เขาจะไม่ลืมตัวหรอกโยมก็ควรจะรู้ไว้ผ้าบังสุกุลนี่แปลว่าผ้าเปื้อนฝุ่นผ้าเปื้อนธุลี มาจากซากศพก็ได้ซากกองขยะ ผ้าที่เขาทิ้งแล้วก็ได้ผ้าเก่าก็ได้ผ้าอะไรก็ได้ที่เขาเย็บย้อมให้พอดูดี ก็แค่นี้แหละหน้าที่ของพระไม่ใช่มุ่งเอานุ่งไม่ยังไม่ได้มุ่งเอานุ่งเอาอยู่เอากิน มุ่งเอาปัจจัยสี่ไม่ใช่ หน้าที่ของพระจริงๆเนี่ยก็คือมุ่งหวังเอาพระนิพพานโน่น การปฏิบัติ เพราะฉะนั้น การที่เรา ได้ดำเนินชีวิตอย่างพระโพธิสัตว์เนี่ย การอย่างเช่นการให้ทาน ที่โยมทำกันอยู่เนี่ย อันนี้บารมีเหลือเฟือแล้ว แต่ว่าการจะทำบุญให้ได้บุญน่ะหนึ่ง เจตนาเบื้องต้นบุพเจตนา เจตนาเบื้องต้นนี่จะต้องบริสุทธิ์ของทานบริสุทธิ์ใจใจเราบริสุทธิ์ ก่อนทำเราก็คิดที่จะทำบริสุทธิ์อันนี้เรียกว่าบริสุทธิ์กาย ส่วนของ สองของวัตถุที่เราจะทำส่วนใจเราเนี่ยเจตนาเราต้องตั้งใจไว้ชอบเจตนาเราต้องตั้งไว้ใจไว้ให้ถูกว่าเราจะทำบุญอะไรว่าไป หลังทำไปแล้ว ภายหลังที่เราทำไปแล้วเราก็มีความสุขกายมีความสุขใจ เพราะว่าเราไม่ได้ไปลักไปโลภไปโกงเอาทรัพย์ของใครมาทำบุญ เรามาทำของเราเอง เรามีเจตนาบริสุทธิ์ที่จะทำถวายข้าวอาหารถวายผ้าจีวรผ้าห่มพระธาตุรวมไปถึงอื่นๆเราก็อยู่ที่เจตนาเรา แล้วก็ หลังทำไปแล้ว <coughs> เราก็มีความสุข <coughs> คือเมื่อเรานึกถึงบุญเนี่ย ที่เราได้ทำไปแล้วมันเกิดความสุขว่าสละเนี่ยเราสละออกเนี่ย มันมีความสุขเออเราได้ทำบุญแล้ว เมื่อนึกถึงบุญที่ตัวเองทำเนี่ยสิ่งที่ตัวเองได้ทำไว้แล้วโดยทานศีลภาวนาเราก็เป็นสุข ความสุขเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เกิดอยู่กับใจเรา ใครก็เอาให้เราไม่ได้เราเป็นผู้สร้างเราก็เป็นผู้ได้ เราเป็นผู้ทำเราก็เป็นผู้ได้ ความสุขนั่นแหละเป็นผู้ได้ เราได้ความสุขเราได้สิ่งที่ดีๆในชีวิต นี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนเนี่ยต้องน้อมพิจารณาอยู่เสมอว่าการทำให้ทานในการสละ ไม่ได้หวังผลหรอกที่สุดของมันเป็นปรมัตถ์ เหมือนว่าโพธิสัตว์ ท่านทำทีแรกก็ปรารถนา ปรารถนาคือการอธิษฐานอธิษฐานบารมี ว่าขอบารมีที่ข้าพเจ้าได้ให้ทานนี้ จงเป็นพลวปัจจัยให้ถึงซึ่งพระนิพพาน และมันเป็นการสั่งสมที่แปลกประหลาดสำหรับพระโพธิสัตว์ สะสมขึ้นทุกอย่างที่แรกก็ปรารถนาอย่างโยมเรานี่แหละ อยากร่ำอยากรวยอยากมีอยากสุข ปรารถนาต่อพระ ปัจเจกพระพุทธเจ้าพระ พระพุทธเจ้าพระอรหันตาเจ้า ก็ปรารถนาความสุขเรื่อยๆๆมา จนมันเต็มแล้วเนี่ย เอออยากจะนิพพานแล้วจะขอปรารถนาเอาปัญญา ปรารถนาเอาพระนิพพาน อย่างที่เราตั้งปรารถนาว่าอิทังทานะ อิทังศีละแล้วก็อิทังภาวนากัมมัง การเจริญภาวนาเนี่ยข้อสุดท้ายเนี่ย พระโพธิสัตว์ท่านก็ทำไปบวชเป็นพระฤาษีถือเนกขมะ ท่านก็ไปอธิษฐาน ท่านไปอธิษฐานว่าขอการเจริญภาวนาโดยเฉพาะฤาษีนี่ชอบเจริญแผ่เมตตาพรหมวิหาร ท่านก็บอกว่าขอการเจริญแผ่เมตตาของข้าพเจ้านี้จงเป็นปัจจัยให้ถึงซึ่งพระนิพพานเหมือนกับ ที่ ครูบาอาจารย์ทางเหนือเราได้ว่าไว้เนี่ยทาอิทังทานะอิทังศีละ การรักษาศีลการการให้ทานการรักษาศีลในการเจริญภาวนาเนี่ย ให้ถึงซึ่งพระนิพพาน พระนิพพานยังอยู่ที่ไหนไม่รู้ ตอนที่ปรารถนานะ ยังไม่รู้แต่มารู้ว่า อย่างสมมติทานก็ดียังไม่รู้ว่าพระนิพพานอยู่ตรงไหน ศีลก็ยังไม่รู้ ว่ามันมันจะถึงนิพพานตรงไหน ภาวนามันจะถึงพระนิพพานตรงไหนยังไม่รู้ ต้องสร้างบารมีเกิดขึ้นทั้ง บารมีที่ได้สั่งสมสุตตาจินตาภาวนา จนได้มาลุชาติสุดท้ายนี่แหละ บารมีสมบูรณ์แล้ว บารมีสมบูรณ์แล้วก็ ปัญญาที่สามารถจะตรัสรู้แล้ว ปัญญาที่สามารถจะตรัสรู้เองได้เป็นสัมมาสัมพุทโธได้ อันนี้บารมีตัวนี้นี่หนักมันอยู่ที่คนสร้าง ชาติสุดท้ายมาถึงแล้วเนี่ย พุทธเจ้าใช้เวลาหกปีเท่านั้นเอง ในการคิดค้นหาสัจธรรมข้อ ทุกเหตุเกิดทุกทางดับทุกข้อปฏิบัติให้พ้นทุกข์เนี่ย ตามมรรคแปด ท่านใช้เวลาหกปี หกปีท่านได้รู้ธรรมแล้วเนี่ยท่านถึงสอนพวกเรา นำเอาธรรมเนี่ยมาสอนชีวิตให้พวกเรา จนเกิดพระสงฆ์เกิดผู้มีศรัทธา ในพระพุทธศาสนามากมาย เพราะนั้น บารมีแต่ละบารมีเนี่ยอย่างการให้ทาน พระโพธิสัตว์ท่าน ให้ให้ทานแก่คน ทุกชนิด ตั้งแต่ คนยากคนจนสัตว์เดรัจฉานสมณะชีพราหมณ์ ท่านให้หมด แม้แต่ อย่างสัตว์เดรัจฉานบางชาติเนี่ย ท่านสละชีวิตเพื่อให้ แม่เสือกินลูกกินเนื้อเพื่อไม่ให้ฆ่าลูกมันกิน ดูที่ ผู้สัตว์ทำถึงขนาดนั้น อย่างนี้เป็นต้น คนที่ให้ทานเนี่ยพระโพธิสัตว์ท่านรู้ว่า ใครที่ให้ทานเป็นจำนวนมากแก่ท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือแก่คนสัตว์ อย่างสมมติพระองค์บอกว่าการให้ทานแก่ คนทุศีลเนี่ยยังมีอานิสงส์ตั้งร้อย อย่างบอกว่าอย่างเงี้ยนะ โยมลองคิดดูเถอะ คนไม่มีศีลเนี่ย ก็ แล้วเราดูเราดูเองเถอะในโลกนี้มี มีให้เราเห็น คนไม่มีศีลก็คือฆ่าสัตว์คนฆ่าสัตว์คนลักทรัพย์คนประพฤติผิดในกาม คนกล่าวเท็จคนหลอกลวงคนกินเหล้าพวกเนี้ยมันมีเยอะแยะ แค่นี้เราก็รู้แล้วว่า เออคนไม่มีศีลเนี่ย พระเจ้าบอกว่าทำบุญกับคนไม่มีศีลยังมีอานิสงส์ตั้งร้อยคิดดูเถอะ อ่ะ อย่างเราเห็นการปล่อยนักโทษเนี่ยอันนี้ก็มีอานิสงส์แล้วแหละ อย่างพระราชาท่านปล่อย ปล่อยนักโทษ ต่างๆเนี่ย ก็เป็นกุศลแล้วล่ะอานิสงส์ ให้แก่คน ไม่มีศีลเนี่ยยังมีอานิสงส์ตั้งร้อย คนมีศีลมีอานิสงส์ตั้งพัน มันมากเพราะว่าการนั้นที่ท่านไม่เอา เอาโทษไปใส่ แต่ให้คุณเนี่ยอย่างสมมติการปล่อย การสร้างทานบารมีแก่คนที่มีศีลก็ดี ยิ่งยิ่งพระอริยสงฆ์เช่นโสดาสกิทานาคา อรหันตาเนี่ยยิ่งมากขึ้นไปอีก เพราะว่าท่านได้ สร้างสมบุญบารมีที่ได้ประกอบ <coughs> ท่านได้ <coughs> ท่านได้สั่งสมบุญบารมีประกอบมาเนี่ย คนที่ได้ประกอบ คนที่ได้รับอานิสงส์เนี่ย ก็มีความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองเนี่ย ญาติโยมว่า มันรุ่งเรืองตรงไหน มันรุ่งเรืองตรงใจก่อน ถ้าใจคนเนี่ยมันรุ่งเรืองแล้วมันมันเป็นผู้ที่ให้ทานรักษาศีลภาวนาแล้ว ตัวนี้มันจะรุ่งเรือง แล้วสิ่งอื่นมันก็จะรุ่งเรืองด้วย อย่างสมมติ คนเดี๋ยวนี้ใจร้อน สมัยนี้ มือถือเราเนี่ย กกแก๊กกแก๊กอยู่ในมือถือนี่สั่งได้หมด อยู่ในสี่เหลี่ยม เนี่ยรวดเร็วทันใจ เจ้าทันใจแบบนี้ โอ้มัน ถ้าใน อย่างสมมติให้ทานอย่างเงี้ย สาธุขอให้ข้าพเจ้า ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอย่างเงี้ย อันนี้มันไม่ไม่อาจจะสมปรารถนาได้ ถ้าสมมติคิดไปตลกตลก คนในประเทศไทยมีอยู่หกเจ็ดสิบล้านเอา ถ้าคนสักเอาเอาสักห้าสิบก็ได้เอา ปรารถนาภาษาธุขอให้ข้าพเจ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ต้องไปแย่งกันตั้งห้า ห้าสิบล้านคน คนโยมโยมคิดได้คนเดียวเพราะนั้นเออบุญยังไม่ถึงยังไม่ได้เนี่ยคิดแบบตลกตลกนะคิดดูเถอะ มันก็จะเป็นจริงตามนั้นแหละ มันก็เรียงบุญนั่นแหละว่าใครได้จะมาบุญมาถึงอันดับแรกอันดับที่สองอันดับที่สาม อ่าเพราะว่ากำลังของบุญแต่ละคนมันไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราสร้างเนี่ยโยมคิดพิจารณาเอาเถอะ เราค่อยๆสะสม การสะสมไปถึงเวลาวันใดวันหนึ่งเราสร้างทุนเราไว้ดีแล้ว สักวันหนึ่งมันก็จะต้องส่งผลไม่มากก็น้อยแต่คนทำดีเชื่อแน่ว่า กินไม่หมด ทางเหนือเรียกว่าน้ำบ่อจุ่มทราย หมายความว่า มันจะ ได้กินไปเรื่อยๆมันจะได้กินไปเรื่อยๆมันไม่จบ มันจะไปของมันเรื่อยๆหมายความว่าไม่ทุกข์ไม่ยากไม่ลำบากอย่างญาติโยมทุกวันเนี่ย โอ้ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเตรียมของว่าวันนี้ฉันจะทำบุญพรุ่งนี้ ซื้อโน่นซื้อนี่ซื้อนั่นมาเตรียมอันนั้นไว้เช้ามา ต้องตื่นแต่เช้าตีสามตีสี่ลุกมานุ่ง หุงข้าวหุงแกงโอ้ ยิ่งเป็นภาระแม่บ้านแล้วก็วุ่นวายเลยแหละ พอมาถึงเวลาทำบุญละโอ้ ใจสบายใจโล่ง เพราะว่าสิ่งที่ตัวเองได้ทำแล้วสมปรารถนา อย่างเงี้ยสร้างสุขเอาปัจจุบัน สุขที่เกิดได้ในปัจจุบันเนี่ยคือขณะที่เราก่อนทำขณะทำหลังทำไปแล้วเนี่ยมันสำเร็จประโยชน์แล้ว เนี่ยคนที่พระพุทธเจ้าท่านบอก คนมีบุญจะเป็นอย่างเงี้ยสร้างบุญอย่างญาติโยมทำไปเรื่อยๆเก็บทุนของเราไว้เรื่อยๆสักวันหนึ่ง สิ่งดีๆก็จะมาตอบแทนในชีวิต จะจนมันไม่จนจะทุกข์มันไม่ทุกข์จะลำบากมันไม่ลำบากหรอกเอาเถอะนะ เชื่อในบุญในกุศลแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะพอกพูนงอกงามไพบูลย์ขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเราดำเนินชีวิตเนี่ยพุทธเจ้าท่านจึงบอก สิ่งที่เราทำ ในการให้ชีวิต ทานศีลภาวนาเนี่ย จึงเป็นต้นทุน ขอให้พี่น้องชาวพุทธญาติโยมทุกคนน้อมระลึกถึงสามสิ่งเนี่ยอย่างที่อาตมาพูดมาโดยตลอด หนทางของ ความชั่วก็พูดไปเมื่อกี้แล้ว มันไปจบจบอยู่ที่อบาย สุดทางของบุญก็ไปอยู่ที่สวรรค์ สุดทางของภาวนานี่แหละ ก็ไปสวรรค์ไปพรหมโลก สุดทางของการเจริญปัญญาวิปัสสนาเห็นอริยสัจ อันนี้แหละนิพพาน และศาสนาอื่นไม่ได้พูด เรื่องจุดสุดท้ายเนี่ยไม่ได้พูด เรื่องของการทำภาวนากรรมปัญญาให้เกิดเห็นแจ้งรู้จริงเนี่ย น้อยไม่มีและไม่ถูกด้วย ไม่เหมือนพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้แล้วถูกถ้วนทดสอบได้มีคนทดสอบและปฏิบัติถึงอย่างเช่นพระอรหันตาเจ้า พระ ปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตาเจ้านี่ พระอริยบุคคลเนี่ยท่านทำไปถึงแล้ว เพราะฉะนั้น หลักสูตรของพระโพธิสัตว์เนี่ย อาตมาจะเอามาพูดให้ญาติโยม อาตมาอยากจะแนะนำให้โยมไปศึกษา เนี่ยพุทธประวัติเรื่องชาดกต่างๆซึ่งตอนนี้มันหายไปจาก สังคมไทยเยอะแยะ ซึ่งเราเข้าวัดสมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นภาพฝาผนัง วาดเดี๋ยวนี้ภาพวาดมันเป็นอะไรไม่รู้มันมัน มันผสมผสานแทรกอะไรเข้าไปไม่รู้ไม่ใช่เรื่องของพระชาดก เป็นเรื่องการเมืองเอาไป เทวดาถือปืนก็มีพวกอะไรก็ไม่รู้ มันไม่ถูกอย่างเนาะ มันไม่ถูกอย่างชีวิตของโพธิสัตว์เรื่องราวของโพธิสัตว์มันเป็นเรื่อง อย่างเรื่อง พระเตมิยะเนี่ยที่วาดกันเนี่ย ยกล้อนั่นแหละเออเราไปศึกษาดู ขันติบารมีเนี่ย อดทนสอนให้เรารู้จักอดทน สอนให้เรารู้จักความเพียรเช่นมหาชนก สอนให้เรามีปัญญาเช่นพระพระมโหสถอย่างเงี้ย ต้องศึกษาดูเถอะมันมันได้ประโยชน์เยอะ ถึงมันจะเป็นเรื่องราวถ้าจะว่าเป็นนิทานก็ได้เอาแต่มันเป็นเรื่องราวที่มัน มันมีจริงอ่ะ แต่แต่จริงเนี่ยจริงของพระพุทธเจ้านะ แต่เรานี่มันมันเข้าไม่ถึงพระพุทธเจ้านี่ดิก็เลยบอกว่าไม่มี ใช่ไหมบางคนไม่เชื่อเอาซะเลยเรื่องชาดกเอาไว้หลอกเด็ก เอาไว้หลอกคนพูดไปซะอย่างนี้ก็มีสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีอย่างนี้ก็มี ก็ไม่รู้จะเอายังไงแล้วอย่างถ้า อย่างว่าทุกวันนี้เขาไม่เชื่อบาปเชื่อบุญเขาก็ไม่เชื่อสวรรค์เขาไม่เชื่อนรกเราก็ไม่รู้จะไปพูดยังไงว่าให้เขาเข้าใจว่า สวรรค์มันมีจริงนรกมันมีจริงแต่ ในโลกนี้เรื่องศึกษามีเยอะแยะเรื่องคนตายแล้วฟื้นก็มี อ่าตายแล้วฟื้นก็มี อ่าเรื่องกรรมของคนที่ทำบาปทำกรรมทำอย่างอย่างที่มาวัดเราเนี่ย พูดให้ฟังไปหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็มีอยู่ คนทำบาปกับพ่อกับแม่ อ่าทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ก็ได้รับความเดือดร้อน อย่างนี้ก็มี นี่คือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาว่าเออมนุษย์เราเนี่ย พุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเรามีกรรมเป็นแดนเกิด โยมอยู่ที่บ้านเนี่ยเอาบ้านเป็นวัด สร้างของโยมไป โยมขอให้โยมศึกษาเรื่องพระพุทธพระโพธิสัตว์เนี่ย ชีวิตของพระพุทธพระพุทธเจ้าเนี่ยแล้วเอามาเป็นตัวอย่างเถอะ นั่นแหละ ชีวิตที่ดีที่สุด เป็นชีวิตที่เลือกดังเดินในขณะที่พวกเรากำลังเดินว่าพระโพธิสัตว์เดินยังไงเดินด้วยทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีออกบวช หลีกออกจากกามนี่แหละ ขันติบารมีวิริยะบารมีปัญญาบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมตตาบารมีอุเบกขาบารมีอธิษฐานบารมีนี่แหละท่านสร้างแบบนี้ท่านอธิษฐานเอาชาติท่านสร้างด้วย อ่าอย่างที่โยมโยมโยมทำบุญเนี่ย สาธุขอให้ข้าพเจ้าจงมีบุญกุศลได้ดวงตาเห็นธรรมของพระพุทธเจ้าเออนี่แหละ สักวันหนึ่งมันก็คงได้หรอก ไม่ช้าก็เร็วค่อยๆทำไป ขอให้ญาติโยมทำบ่อยๆทำไปเรื่อยๆ แล้วสิ่งเนี่ยมันจะปรากฏขอให้ใช้ชีวิตของพระโพธิสัตว์เป็นตัวอย่าง ถ้าเราทำชีวิตพระโพธิสัตว์เป็นตัวอย่างชีวิตเราจะรุ่งเรืองเจริญงอกงามไพบูลย์ และไม่มีตกต่ำ